สวัสดีครับ ก็วันนี้เราอยู่กันในวิชา Circuit Analysis นะครับ ในวันนี้นะครับพี่จะมาสอนอธิบายเกี่ยวกับกฎของเคอร์ชอฟนะครับ ซึ่งเป็นกฎพื้นฐานในการวิเคราะห์วงจรไฟฟ้าในรูปแบบต่างๆนะครับผมในการสอนของพี่นะครับก็จะเป็นการอธิบายนะครับในรูปแบบที่กระชับที่สุดนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดในบางเรื่องด้วยนะครับผม มาดูกันในรูปแบบแรกนะครับ รูปแบบนี้นะครับกฎของเคอร์ชอฟตัวแรกที่พี่จะอธิบายนะครับก็คือ KVL นะครับ KVL คือ Kirchhoff Voltage Law นะครับ หรือ กฎของเคอร์ชอฟในส่วนของแรงดันนั่นเองนะครับ กฎข้อนี้นะครับก็คือผลรวมของแรงดันทั้งหมดจะมีค่าเป็น0นะครับ หมายความว่าเมื่อเราเอาแรงดันหรือ V เนี่ยมาบวกลบอะไรกันเสร็จเรียบร้อยในวงปิดนะครับ จะต้องเท่ากับ0หมายถึงว่าในวงนี้นะครับขออภัยครับในวงนี้นะครับ เมื่อเราเอาค่า V ที่เราได้ทั้งหมดมาบวกลบกันเรียบร้อยแล้ว จะมีค่าเป็น0นะครับ นี่คือกฎข้อแรกนะครับ KVL ก็คือ แรงดันในวงปิดนะครับ เมื่อทำการรวมกันแล้วจะต้องได้0นะครับ สมมุติว่าเราสตาร์ทนะครับการวน KVL ที่จุดนี้นะครับ พี่ขอวนตามเข็มนาฬิกานะครับ เมื่อเราวิ่งขึ้นไปนะครับ เราจะเจอเครื่องหมายลบ แล้วก็เจอเลขนะครับ -5นะครับ เราก็ได้เลขตัวแรกคือ-5นะครับ แล้ววิ่งขึ้นไปนะครับ-3นะครับ วิ่งต่อครับปุ๊บบวก v นะครับ ก็คือแรงดันที่เราไม่ทราบค่านะครับ วิ่งต่อนะครับปุ๊บกลับไปที่จุดเริ่มต้นรวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ ถ้าครบวงหนึ่งแล้ว มันต้องรวมกันได้0ใช่ไหมครับทำการคิดเลขปกติเลยครับ นี่นะครับ-8นะครับ-5 -3ย้ายข้างมาเป็นบวก8แสดงว่า v คือ8โวลต์นั่นเองนะครับเราก็ได้คำตอบนะครับว่าแรงดันตรงนี้คือ8โวลต์นะครับแรงดันกับความต่างศักย์ไฟฟ้านะครับ อันเดียวกันนะครับ มาดูกันในข้อถัดมานะครับ เราจะมาพูดกันในส่วนของ Kirchhoff Current Law นะครับ หรือ KCL นั่นเองนะครับ เหมือนเดิมนะครับ KVL นะครับ ในวงปิดวงหนึ่ง ถ้าทำการบวกลบกันแล้วจะได้0 KCL มีลักษณะที่คล้ายๆกันนะครับ ก็คือในโหนดหนึ่งนะครับ กระแสไหลเข้าจะเท่ากับกระแสไหลออก หรือผลรวม sum ทั้งหมดของกระแสเท่ากับ0นะครับ KVL นะครับ จะเป็น loop นะครับ ส่วน KCL จะเป็นโหนดนะครับ ถ้ามีโหนดโหนดหนึ่งนะครับ โหนดก็คือตำแหน่งนี้นะครับ จุดแยกไหลของกระแสไฟฟ้านะครับ เมื่อมีกระแสไหลเข้ามา แล้วมีกระแสไหลออกไปนะครับ นี่คือกระแสที่ไหลเข้ามา นี่คือกระแสที่ไหลออกไป เมื่อเราซัมกันแล้วนะครับ หรือบวกลบกันแล้วจะมีค่าเป็น0นะครับ หรือเราจะเรียกได้ว่ากระแสไหลเข้าเท่ากับกระแสไหลออกนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ มันเข้าเท่าไหร่มันก็ออกเท่านั้นนะครับ เมื่อนะครับสมมุติมันไหลออกเป็นสีฟ้านะครับ เมื่อเรารวมลูกศรสีฟ้าแล้วเราก็ต้องได้ลูกศรสีดำนั่นเองนะครับ นี่คือกระแสไหลเข้าเท่ากับกระแสไหลออก หรือผลรวมกระแสเท่ากับ0หรือก็คือ KCL นั่นเองนะครับ มาลองดูนะครับ มีโหนดนะครับอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับ หรือจุดแยกไหลอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วกระแสนะครับทำการวิ่ง นี่คือแหล่งจ่ายกระแสนะครับ แหล่งจ่ายกระแส 5 แอมป์นะครับ กระแสไหลออกมานะครับ แบ่งไหลนะครับ ไหลทางนี้ตัวหนึ่ง ไหลทางนี้ตัวหนึ่ง ไหลทางนี้ 3 แอมป์ ไหลทางนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ I แอมป์นะครับ เราจะทำการหานะครับ I แอมป์เป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตั้ง KCL นะครับ ขออภัยครับ ตั้ง KCL นะครับ กระแสนะครับ วิ่งมา 5 แอมป์นะครับ อันนี้ 5 แอมป์ 5 แอมป์เนี่ยไหลเข้ามาในโหนดนะครับ เราจะลองกำหนดนะครับ ให้ไหลเข้าเป็นบวกหรือลบก็ได้นะครับ แต่ว่าเขาจะนิยมให้ไหลเข้าเป็นลบนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตให้ไหลเข้าเป็นลบนะครับ ไหลเข้าเป็นลบนะครับ ไหลออกก็เป็นบวกไปนะครับ ถ้าไหลเข้านะครับ ไหลเข้ามา 5 แอมป์เราก็จะได้เลขลบ5นะครับ มีไหลออก 2 ตัวนะครับ ไหลออก 3 ก็เป็นบวก 3 นะครับ ไหลออก I ก็เป็นบวก I นะครับ เพราะไหลออกเป็นบวก ทีนี้มันครบแล้วใช่ไหมครับ มันก็ต้องเท่ากับ 0 ครับ การบวกลบกันต้องได้ 0 นะครับ คิดเลขเลยครับลบ5บวก3คือลบ2ย้ายไปเป็นบวก2นะครับ แสดงว่า I เท่ากับ 2 แอมป์หรือกระแสตรงนี้นะครับ 2 แอมป์นั่นเองนะครับ เราถ้าเราจะลองคิดแบบ common sense นะครับ โดยที่ไม่ใช้ KVL KCL นะครับ กระแสมา 5 แอมป์นะครับ แบ่งนี้ไปแล้ว 3 นะครับ มันก็ต้องเหลือไหลมาทางนี้เท่าไหร่ครับ 2 ใช่ไหมครับ5ลบ3คือ 2 นะครับ แต่ในที่นี้นะครับเราจะลองใช้กฎ KCL ในการทำนะครับ เพื่อที่ในโจทย์ที่ยากขึ้นนะครับ มันจะสามารถใช้งานได้ง่ายกว่า แต่ในลักษณะนี้นะครับ เราสามารถคิดในใจได้เลยนะครับ ตาม common sense ได้เลยนะครับ ไหลเข้ามา 5 นะครับ ไหลออก 3 ไปแล้วนะครับ ก็เหลืออีก 2 ที่ต้องไหลนะครับผม ในทำนองเดียวกันนะครับ เราสามารถคิดแบบ common sense กับ KVL ได้เช่นกันนะครับ มีความต่างศักย์ตรงนี้นะครับ 5 โวลต์ แล้วมีความต่างศักย์ตรงนี้อีก 3 โวลต์นะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ เมื่อเราลองย้ายตำแหน่งนี้ มาวางไว้ตรงนี้นะครับ เราจะได้ลักษณะที่เป็นแบบนี้นะครับ นี่คือ 3 โวลต์ แล้วก็ต่อกับ 5 โวลต์แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ความต่างศักย์ในลักษณะเดียวกันเครื่องหมายตรงกันแบบนี้นะครับ มันจะต้องรวมกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอา3บวก5ได้8โวลต์ได้เลยนะครับ อันนี้คือการคิดแบบ common sense นะครับ ซึ่งถ้าใครไม่เข้าใจนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็สามารถใช้ KVL มันจะตรงไปตรงมากว่านะครับ ถ้าใช้คิดแบบวิเคราะห์แบบนี้ไม่ได้นะครับ เราก็สามารถใช้กฎของ KVL KCL ได้เลยนะครับ นี่คือการอธิบายเรื่องกฎของ KVL KCL คร่าวๆนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะมีเฉพาะ 2 ข้อนี้ก่อนนะครับ การใช้ KVL และ KCL แบบเบื้องต้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ